สวัสดีครับผมบ่าวโต้งนะครับ วันนี้ก็ เช่นเดิมครับ ทุกๆปีครับ ณที่ตรงนี้เราก็จะมีการมาเปิดน้ำแล้วก็ใส่ ที่ดักปลาไว้นะครับ ก็ เช่นเดิมครับทุกปี ข้าวออกรวงแล้วน้ำก็ต้องเปิดออกนะครับ นี่ครับ หมายเดิม ก็เดี๋ยวจะทำการถากถางตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ที่ดักปลาไว้ครับนี่ครับ ก่อนของเราเตรียมมาแล้วครับ เปิดน้ำให้ลงแล้วก็ ปลาก็จะไหลตามน้ำลงมาครับ ลงนี่ครับลงห้วยธรรมชาติ อยู่ตรงนี้ครับห้วย เดี๋ยวผมใส่ ตอนนี้ก็มาคนเดียวครับใส่อาจจะไม่ได้ถ่ายตอนใส่ให้ดูนะครับเดี๋ยวก็ บรรยากาศไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมาถ่ายตอนที่ว่ามายก นี่ก็หมาย สวยๆครับ ตอนนี้ก็ห้วยธรรมชาติครับไหลหลัง ที่นาผม ตรงนี้ครับที่เดิม อ่ะไปทำกันเลยครับผม ก็เย็นมากแล้วครับเดี๋ยวไม่เสร็จ ครับผม แล้วก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เมื่อกี้ใส่อยู่คนเดียวครับแล้วก็ ใช้เวลาสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับเกือบชั่วโมงหนึ่งถางป่าแล้วก็หา เชือกมามัดแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าใส่แบบไหนครับ นี่ครับ ใส่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่ครับ แล้วก็เปิดน้ำเบาๆครับยังไม่เปิดให้มันไหลเต็มที่ครับ เปิดเบาๆก่อนครับ เดี๋ยวค่อยอีกสักประมาณ สามสี่ วันค่อยมา เปิดไล่เปิดทุกนาครับ ไหลลงห้วยครับ นี่ครับน้ำไหลสวยเลยทีเดียว บรรยากาศ หาอยู่หากินครับ บ้านเรา ก็รู้จักหา ก็ไม่อดครับผม นี่ครับ จากการใช้ชีวิตในเมือง ยี่สิบเกือบยี่สิบปีครับผมวันนี้ก็ได้มาใช้ชีวิตบ้านนอกมั้งครับหาอยู่หากินครับก็พอเป็นอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวมาถ่ายตอน มาดูว่าได้ได้ตัวหรือเปล่าครับ แล้วก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่ถ่ายบรรยากาศการใส่ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับ อาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ
A few moments later.
ครับ วันนี้ก็จะมาพา ไปดูไอ้ตัวตัวที่ดักปลาไว้นะครับ ที่ดักไว้เมื่อวันที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะไปดูว่า ปลามันลงหรือเปล่าครับ ไปไปกันเลยครับผม เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เราไปกันเลยเนาะ เจอกันครับ ครับผม ก่อนตอนนี้ก็มาถึงที่ที่เราใส่ ที่ดักปลาไว้เนาะ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ก่อนนะครับ นี่ก็เปิด น้ำมันก็จะไหลลงนี่ครับแต่ยังไม่ได้เปิดให้มันไหลเต็มที่นะครับ ไหลลงท่อนะครับ มาทางนี้ครับ ลงไปนู่นไปดูกันครับว่าได้ตัวหรือเปล่าครับผม จะเงียบๆครับเพื่อนๆ เงียบๆไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า หาครับผม ก็นี่แหละครับนี่ครับ ตรงนี้แหละครับ มีตัวอยู่ครับกระโดดอยู่นะครับผมมีตัวอยู่ครับ เท่าที่เห็นดูจากตรงนี้ก็สาม ยี่สิบกว่าแต้มอยู่ครับ ได้ตัวอยู่ครับผม ขออนุญาต ลงไปเก็บ แต้มก่อนเด้อครับว่ามีปลาอะไรบ้างครับ นะครับมีปลาดุกแล้วครับเห็นอยู่ครับ ดุกปลาช่อนปลาหมอครับ หลายแต้มอยู่ครับผม ก็ถือว่าได้แต้มอยู่ครับขนาดน้ำ ยังไม่ได้เปิดนะครับแสดงว่าปลามัน กระโดดลงมาเองครับตรง ปากที่เปิดน้ำอยู่นะครับตรงนั้น โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแต้มก่อนนะครับผม เก็บลำบากครับ ถ่ายไม่ได้ครับ ครับผมเมื่อกี้ก็เก็บเสร็จแล้วครับ หลายแต้มอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูแต้มกันเลยเนาะ สรุปแต้มให้ดูครับผมก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับผมผลประกอบการ ของการใส่ที่ดักปลาวันนี้นะครับ ครับเรียบร้อยเนาะ สรุปแต้มก็หลายแต้มอยู่ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม มาถ่ายทำวิถีชีวิต บ้านๆให้ดูนะครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม จะพาไปหาปลาในรูปแบบไหนครับอย่าลืมกด subscribe ไปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ